สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้วันหยุดนะฮะดูแลสุขภาพ แล้วก็ท่องเที่ยวใช้วันเวลาให้มีความสุข พร้อมกับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง leeming Show นะครับ วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวลีมิงจะเดินทางไปเกาะช้างดำน้ำนะครับ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ ประเด็นวันนี้อยากจะพูดถึงก็คือนะครับ การเปิดตัวนะฮะประมุขสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขา กำหนด ที่จะยื่นใบสมัคร วันสุดท้าย เก้า ธันวานะครับ ตอนนี้ก็ที่เปิดตัวก็มีคุณพอรีนภารินีงามพริ้งนะครับ อดีตแกนนำ ของ ทีมเชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับ คุณวรงค์ทิวทัศน์ อดีตโฆษกไทยลีกนะครับ แล้วก็มาดามแป้งนะ มาดามแป้งเห็นตามรายงานข่าวบอกวันจันทร์ที่สี่นะครับ จะเปิดตัวสมัครนะครับ ก็แน่นอนครับ ก็จะมีการกำหนดตำแหน่งอุปนายกนะครับ คณะกรรมการบริหารพูดง่ายนะฮะสภา ทีมงานละนะครับ ก็ มาในเรื่องเอ่อทั้ง การตลาดเรื่องการจัดคอนเทนต์นะฮะเรื่องของกลยุทธ์ วางตัวบุคคลนะมีทั้งด้านเรื่อง นักกีฬาเก่านักฟุตบอลเก่าสื่อมวลชนนะครับ นะก็ดูนะครับ ว่า จะอย่างไรนะครับ ทีมงานนี่ไม่สำคัญเท่าหัวนะฮะหัวเนี่ยก็คือ เอ่อสโมสรสมาชิกจะเลือกใครในมุมของลีหมิงเนี่ยเดี๋ยวจะพูดตอนท้ายว่าอยากได้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่แบบไหนนะครับอ่ะก็ต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ยคุณวรวีมะกูดีนะครับก็เป็น นายกสมาคมฟุตบอลมาแทบที่จะเรียกได้ว่าแม่ผูกขาดเลยครับคะแนนเสียงความนิยมแล้วก็ยุคทองของฟุตบอลไทย สิทธิประโยชน์รายได้นะก็ถือว่าเป็นที่พอใจแล้วก็มีสื่อมวลชนคอยสนับสนุน แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณวรวีดันมาตกม้าตายนะครับเพราะว่าโดนฟีฟ่าเนี่ยนะครับลงโทษห้ามยุ่งวงการฟุตบอลห้าปีหลังจากละเมิด แก้ไขข้อบังคับของสมาคมแต่พอฟ้องร้องกันไปแล้วเนี่ย ครับคุณวรวีนี่ชนะทุกบทนะฮะแต่พอชนะหมดก็ดันครับอายุก็เยอะขึ้นนะฮะทำให้ ไม่สามารถ ลงสมัครได้นะครับนะก็พ้นวงจรไปทำให้ คุณพี่บิ๊กออสก็ดำรงตำแหน่งนะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าดันมาเจอวงรอบของโควิดไป สองสาม ปีครับ ทำงานก็ ลำบากมากนะครับแต่ความเป็นผู้นำก็ไปหยิบยืมหมุนเงินมาจากไหนไม่ทราบนะฮะ ก็ก็ก็เห็นใจครับแล้วก็ถึงเวลาละแม้ท่านยังดูเหมือนกับไม่แบ่งตอบรับตอบปฏิเสธอย่างเต็มร้อยแต่กะลีมิงคิดว่าคงไม่ลงมาปึงเนื้อปึงตัวนะฮะ ไหนเรามาดูถึงเรื่องนะครับ คุณสมบัติ ของ ผู้สมัครนี้ก็ไม่ต้องพูดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมีตมกกตนะฮะไม่มีเกี่ยวอะไรกับตมสิกกตตรวจสอบก็น่าผ่านแล้วครับแต่ว่า เสียงที่จะเลือกนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันถูกออกแบบโดยฟีฟ่านะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างจะนะครับดูแล้วไม่ใช่ถูกจัดตั้งเหมือนสมาคมกีฬาทั่วไปของบ้านเรานะครับ นะแล้วก็การเลือกเนี่ยมันมีเจ็ดสิบสองเสียงนะครับเสียงหลักๆก็มาจากไทยลีก สิบหกสโมสรก็สิบหกเสียง ไทยลีกหนึ่งนะครับไทยลีกสองก็มีสิบแปดทีมนะครับ ทีมอันดับ หนึ่งถึงห้า จากไทยลีกสามก็แต่ละโซนรวมเป็นสามสิบทีม แค่นี้เนี่ยก็ประมาณหกสิบ กว่าแล้วนะครับนะฮะ นี่หกสิบสี่ทีมละไอ้สามสโมสรจากไทยลีกหนึ่ง สอง สามเนี่ย ส่วนที่เหลือยิบย่อยก็เป็นทีมชนะเลิศในลีกสมัครเล่นทีมชนะเลิศรองชนะเลิศในฟุตซอลไทยลีก นะครับทีมชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองของฟุตบอลลีกหญิง ทีมที่ชนะเลิศฟุตซอลหญิงฟุตซอลชายหาดฟุตบอลชายหาดนะครับสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพหนึ่งเสียงก็รวมเจ็ดสิบสอง ทีนี้พูดง่ายๆ ใคร กุมคะแนนหรือ ชนะใจได้รับ voter เนี่ย สามสิบสโมสรสามสิบเสียงก็น่าจะเพียงพอนะนะฮะแต่ถ้าชัวร์เลยเนี่ยก็เอาให้ได้สัก ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก็ สามสิบเจ็ดนะฮะนะถึงจะได้เป็นนะครับ อ่ะก็รอดูกันละกันนะครับก็ นโยบายของแต่ละทีมส่วนใหญ่ แต่ละคนนะฮะที่มาเป็นนายกก็ประมาณจะมีการเพิ่มมูลค่าการตลาด จากลิขสิทธิ์สิทธิประโยชน์ นะครับ ขึ้นมา สาม สี่ ห้าพันล้านแล้วแต่จะบอกครับขยายฐานคนดู หาเงินรายได้นะครับนะแล้วก็ นำทีมไทยไป บอลโลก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  นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสร้างเสริมเยาวชน ครับและเมื่อได้เงินมีเงิน เยอะขึ้นจากการบริหารสิทธิประโยชน์นะครับการตลาดอย่างเข้มข้นนะฮะ โอ้ฟุตบอลไทยลีกของบ้านเราคนดูเยอะนะครับ แล้วก็การถ่ายทอดสดเนี่ยถ้าทำกันจริงๆจังๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ทุกคนบริษัทเขาก็อยาก เข้ามานะครับช่วยนะฮะเพราะว่ามันได้ผลประโยชน์กลับไปเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อมีเงินมาเยอะนะครับทำเป็นแบบมืออาชีพแล้วเนี่ยยกตัวอย่างฟีฟ่าเขามีเงินเป็นแสนล้านนะครับจากการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกหรือลิขสิทธิ์ต่างๆนานาหรือ เอ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ เงินที่ได้มานะครับ จากการทำงานที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลแบบมืออาชีพจริงๆจังๆเนี่ยมันก็จะต้อง ดำรงตรงต่อมาด้วยเรื่องของการ ความซื่อสัตย์สุจริตไม่คำนึงถึงพรรคพวกเพื่อนพ้อง นะครับไม่มีการเอ่อแฮปนะฮะคิกแบ็กผลประโยชน์ต่างตอบแทนก็พูดง่ายพอมีเงินเข้ามาเนี่ยโอ้โหมือใครยาวสาวได้สาวเอามันก็ก็สิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า นายกสมาคมต้อง มาตรวจสอบดูแลทำอย่างสุจริตสรุปปิดท้ายนะครับก็ นายกในฝันสมาคมฟุตบอลไทยนะฮะ ส่วนจะฝันค้างหรือฝันเป็นจริงนะครับก็ติดตามแล้วก็ ดูนับจากนี้ครับ นะฮะแปดกุมภาพันธ์ตื่นเต้นเร้าใจเราอยากได้คนที่ดีที่สุดนะครับมาทำงานอย่าดีแตกก็แล้วกันนะครับฝากสโมสรสมาชิกด้วยนะครับท่านต้องเป็นตัวของตัวเองเลือกคนที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไปคืนหมาหอนให้เขาว่ากันนะครับ นะท่านเป็นสโมสรสมาชิกที่มีตัวตนมีสมองนะครับคิดเองคิดได้นะครับเอาคนที่ดีที่สุดเพราะว่าท่าน จะเลือกคนคนนั้นมาทำงานให้กับวงการฟุตบอลที่ท่านรักเหมือนกับลีหมิงรักท่านนะครับปูนปูน กดไลค์กดแชร์จ้าสวัสดีครับ